สวัสดีค่ะครูลี่สอนอีเดียมนะคะวันนี้ค่ะครูลี่ ซื้อช็อกโกแลตมานะคะจาก ที่โลตัสเนี่ยเทสโก้ ช็อกโกแลตนะคะตอนแรกที่หยิบมาเพราะว่าคิดว่ามันเป็นเลเคลือบ ช็อกโกแลตคือไม่ได้อ่านเนาะคือรีบอะ แล้วก็ made in ที่ไหนไม่รู้เขาปิดกล่องหมดอะ เออฉันก็ไม่รู้ว่าเขา made in อะไร แต่ แล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกที่เลยอะ เธอฉันทำมันหลุดออกมาหมดอีกแล้ว มันหล่นที่เป็นกระโปรงฉันก็กินได้แล้วเนาะ <laughs> ไม่ได้จะมารีวิวช็อกโกแลตอย่างเดียวนะคือจะบอกว่า มี idiom ช็อกโกแลตเพราะว่า กินช็อกโกแลตเออเนี่ยมันเป็นช็อกโกแลตทั้งแผ่นเลยเธอ มารีวิวช็อกโกแลต มันระเนระนาดหมดแล้วนะไม่ต้องดูหรอก อืมก็คือว่า อ่ามี idiom ช็อกโกแลตนะคะ คือ อืมมีสองอันคือ chocolate box chocolate box นะคะแปลว่า appealing attractive เช่น สมมติเราไปที่ โอ้ปีนี้ไม่ได้ไปเบตงอันว่าจะไปเบตงแล้วก็ไปเจอเมืองแล้วก็บอกว่าที่เนี่ยมีบ้านที่แบบเพราะว่าถ้าใครเคยไปเบตงนะบ้านที่เบตงก็คือจะยังแบบโบราณมากๆเธอคือเขาคงแบบเดิมและผู้คนก็จะยังเป็นแบบเดิมพอถ้าไปเดินดูเขาก็จะคุยภาษาจีนกันยุ่งๆนะคะน่ารัก แล้วก็ อืมแต่ต้องไปโซนที่เป็นแบบ โซนหมู่บ้านคนจีนนะเธอ อาทิเช่นหมู่บ้านฉันเออ ก็ อะไรบอกว่า This little charming town is totally full of a chocolate box house นะฮะประมาณว่า เมืองนี้แหมมันเต็มไปด้วย อ่า บ้านที่แบบดูแบบมีคุณค่าดูแบบสวย attractive ก็คือแบบยังแบบโบราณอยู่อะไรเงี้ยเออส่วนอีกการหนึ่งก็คือมาจากหนังเรื่องอ่า Forrest Gump นะฮะน่าจะน่าจะจำได้ที่เขาบอกว่า uh, life is like a box of chocolate because you don't know what you're gonna get ใช่ไหมแล้วก็ประมาณว่า แต่ที่นี่คือฉันรู้แล้วว่าข้างใน <laughs> มันต้องเป็นช็อกโกแลตแผ่น เออ มันก็ละลายอยู่นะ เพิ่งบอกเพื่อนไปว่ามันไม่ละลาย อืม วันหยุดของฉัน คือการได้กินช็อกโกแลต <laughs> บ๊ายบายทุกคนมือเลยละ บาย